ชาวเน็ตชื่นชมเฟย์ พรปวีณ์วางตัวดีเคียงข้าง บอยปกรณ์ทุกวันในงานคุณแม่งามทิพย์ เรียกได้ว่าได้รับคำชื่นชมจากชาวเน็ตอย่างล้นหลามสำหรับนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ที่วางตัวดีและให้กำลังใจแฟนหนุ่ม บอยปกรณ์อย่างไม่ห่าง หลังสูญเสียคุณแม่งามทิพย์ไปอย่างไม่มีวันกลับ ตลอดระยะเวลา 7 วันของการจัดพิธีสวดอภิธรรมที่วัดพระศรีมหาธาตุ เฟย์อยู่เคียงข้างครอบครัวฉัตรบริรักษ์มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ไปจนถึงวันฌาปนกิจที่จัดขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา เธอแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่น อ่อนโยน และความเป็นที่พึ่งให้กับบอยอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องมีคำพูดมากมาย นอกจากการวางตัวที่เรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยพลังบวกแล้ว เฟย์ยังคอยดูแลน้องวันใหม่อย่างใกล้ชิด และอยู่กับครอบครัวของบอยในทุกช่วงสำคัญอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง จนหลายคนถึงกับออกปากว่าเฟย์ไม่ใช่แค่แฟน แต่เป็นสมาชิกคนสำคัญของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ไปแล้ว ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ต่างก็ยกนิ้วให้กับทัศนคติและพฤติกรรมที่น่ารักของเฟย์ หลายคอมเมนต์ชื่นชมว่าอบอุ่นมาก เป็นแฟนที่น่ารักและวางตัวน่ารักที่สุด บ้างก็กล่าวว่าเฟย์คือคนที่บอยโชคดีมากที่มีอยู่ข้างๆ ในช่วงเวลาที่ยากที่สุดของชีวิต ภาพของเฟย์ในชุดดำเรียบง่ายสุภาพ และการวางตัวที่นอบน้อมตลอดงาน กลายเป็นภาพจำในหัวใจของหลายคน พร้อมตอกย้ำว่าความรักที่ดีคือการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงชีวิต ทั้งสุขและเศร้า ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของช่องเรา วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ